สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน FC ชัยประสิทธิ์ออโต้พรมรถยนต์5D บางเขน พาพี่ๆนานาพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับมาเบิงสุดหุ้มเบาะแบบสวมทับใน Honda Jazz ตัวนี้เป็นงานสวมทับครับ FC สู่ผู้สู่คนครับ Honda Jazz ปี 2015 ติดตั้งชุดหุ้มเบาะแบบสวมทับตรงรุ่นเข้ารูป สวมทับเบาะเดิมได้เลยนะครับของเก่าไม่ต้องลอกออกเบาะผ้าเบาะพรมเบาะหนังเบาะกำมะหยี่อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าของเราทำเบาะหนังทำชุดหุ้มหนังมาสวมทับเบาะเดิมเข้ารูปเนียน กระชับตรงรุ่น นะครับหนังที่ใช้เราจะใช้หนัง PVC เกรด A หนามากนะครับจะไม่เหมือนกับทั่วๆไป เวลาติดตั้งแล้ว งานจะเข้ารูปงานจะกระชับ งานจะเนียนมาก จุดสังเกตของ Honda Jazz นะครับผมก็คือว่าหลังจากที่เราติดตั้งชุดหุ้มเบาะตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับให้ดูตรงข้างเบาะนะครับตรงข้างเบาะส่วนนี้ครับ FC ถ้าหนังบางเนี่ยส่วนนี้มันจะเป็นริ้วเนาะเป็นริ้วๆเลยนะครับแต่ว่าของเราใช้หนังหนาแล้วข้างในเราใช้ฟองน้ำสปันนะครับตัวนี้จะเก็บงานเก็บความละเอียดนะครับทำให้ติดตั้งแล้วดูเนียนดูสวยดูเข้ารูปนะครับไม่เป็นริ้วนะครับ จะไม่มีริ้วให้เห็นเลย สำหรับ FC ที่กำลังมองหาชุดหุ้มเบาะแบบตรงรุ่นแบบเข้ารูปเน้นใช้งานจริงๆเน้นความสวยงามนะครับ ของเราเนี่ย จะบอก FC นิดนึงนะคะทางช่างเล็กจะบอกนิดนึงว่าของเราอาจจะไม่เหมือนกับที่เขาขายไลฟ์สดทั่วๆไปนะครับเพราะว่างานมันคนละแบบงานคนละเกรดนะครับส่วนตัวลาย VIP ตัวนี้ของเราจะใช้เป็นแบบเย็บอัดลายเข้าไปเลยจะไม่ใช้เป็นตัว 5D หรือว่าที่เขาเรียกว่าหนัง 5D เพราะว่าตัวหนัง 5D เนี่ยมันจะบางนั่งถูไปถูมา มันก็ขาดครับพี่น้องมันบ่ทนหนัง 5D นะครับเพราะว่าส่วนมากสิใส่เป็นหนัง 5D เกรดบางๆเนาะมาใส่ให้ลูกค้ามันงามครับพี่น้องผมยอมรับว่างามแต่ว่า ถ้าพูดถึงความใช้การใช้งานแล้วเนี่ย หนังอัดลายตัวนี้ทนใช้งานได้นานจริงๆนะครับ Honda Jazz ปี 2015 นะครับ เดินลวดลายก็ใช้เป็นเบาะหนังสีดำครับผมเดินด้ายเป็นสีแดงแล้วก็เดินแถบสีเป็นสีแดงสวยงามหรูหราดูสปอร์ตมากเลยนะครับลูกค้าชอบมากเพราะว่าใส่แล้วมันจะเนียนตอนก่อนมา ก่อนที่จะสั่งซื้อครับ FC เน้นแล้วเน้นอีกว่ามันจะสวยไหมมันจะเข้ารูปไหมมันจะเหมือนกับที่เขาขายในไลฟ์สดไหมต้องบอก FC ว่าให้ดูตามนี้เลยว่าเนียนไหมชอบไหมนะครับผมจะไม่บอกว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่าให้ FC ให้คุณลูกค้าทุกท่าน ชมด้วยตาตัวเองว่าถ้าของผมงานผมโอเคก็แวะมาสั่งทำได้นะครับหน้าร้านอยู่ห้างบิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทราถนนรามอินทรานะครับเขตบางเขน ร้านอยู่ในห้างครับอยู่ในห้างชั้นหนึ่งบริเวณลานจอดรถนะครับ 0626691928 0897676479 0814311500 โทรมาพูดคุยโทรมาสอบถามกันได้นะครับแล้วที่สำคัญเจ้าของร้านติดตั้งเองทุกคัน ขอบคุณครับ